แต่ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ ซึ่งอันนี้ผมไม่ยืนยัน นะ ก็คือว่า พรรคเล็กพรรคน้อยซึ่งเราจำชื่อไม่ได้นะ
ค่ะ
ห้าหกพรรคอ่ะ
พรรคเล็กแผลงฤทธิ์เนี่ยเหรอคะอาจารย์คะ
เออพรรคเล็กพรรคน้อยอีกห้าหกพรรคเนี่ย
ค่ะ
มีความเคลื่อนไหว
ค่ะ
คล้ายๆกับว่า จะผละออกจากการเป็นคนสนับสนุน
อืม
รัฐบาล
ค่ะ
มาอยู่กับคุณธรรมนัสแต่การพูดอย่างนี้ต้องหมายความว่าถ้าไม่มีการยุบพรรค เหมือนกับที่พรรคสองพรรคก่อนหน้านี้ยุบไปพรรคคุณไพบูลย์นิติตะวันกับอีกพรรคหนึ่งเนี่ยแล้วสะบัดมาอยู่กับพรรคใหม่
ค่ะ
หรือมาสะบัดมาอยู่กันเนี้ยอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตัวเป็นตนชัดเจนเนี่ย
ซึ่งถ้าพรรคเล็กแผงเล็ก เอ่อ พรรคเล็กแผงฤทธิ์เนี่ย จะมีสักประมาณสิบเสียงอาจารย์คะ
เออเก้าถึงสิบเสียง
ค่ะ
ถ้าเก้าถึงสิบเสียงบวกกับยี่สิบเอ็ดเนี่ยเท่ากับคุณธรรมนัสเนี่ย จะมีสสในมือซึ่งพร้อมจะสวิงโหวตเนี่ย สามสิบเสียง
ค่ะ
ในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในขณะนี้เนี่ย มันมีผล ต่อ เอ่อการเมืองค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
สามารถจะป่วนได้ตลอด